สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว blush ใหม่ของ four U two นะคะ ที่ออกมาทั้งสอง พาเลทนี้นะคะ โดยสอง พาเลทนี้นะคะ มีชื่อว่า Candy Palette นะคะ ก็จะออกเป็นโทนชมพูชมพูนะคะ แล้วก็อีกพาเลทหนึ่งก็คือ Coral Palette นะคะ จะเป็นออกโทนส้มนะคะ อม Coral Coral Peach Peach นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละสีของแต่ละพาเลทเนี่ยปัดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะคะนะคะ โดยที่เราจะไปเริ่มปัดสีโทน Candy Palette กันก่อนเลยนะคะ ในพาเลทนะคะทุกคนก็จะมีประกอบไปด้วยทั้งหมด หก สีนะคะ แล้วก็สีที่เขามีให้มาเนี่ยก็จะเป็นมีแบบ shimmer นะคะ มีแบบ shimmer มีทั้งสี matte นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะออกเนื้อเหมือนเนื้อฟลอยด์ที่อยู่ในพาเลทของ อายแชโดว์ที่เขาออกมาก่อนหน้านี้เนาะ ก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆกับเนื้อมันเนี่ยจะคล้ายๆกับเนื้อของ เอ่อ พาเลท Matte Brick ทู นะคะ เป็นพาเลทสีที่อยู่ตรงกลางนี้เนื้อจะคล้ายๆกันเลย โดยเดี๋ยวเราจะเริ่มปัดให้ดูทุกเฉดสีเลย โดยเริ่มจาก Candy Palette ก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่สีแรกเลยนะ สีแรกนะคะ เนื้อก็จะอย่างที่บอกจะออกเป็นเนื้อเหมือนเนื้อฟลอยฟลอยนะ สีก็จะเป็นเงาเงาเหลือบๆอย่างนี้นะ สีก็จะเหลือบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาปัดที่แก้มกันว่าเป็นยังไงเนาะนี่นะคะก็เป็นสวอตแล้วก็ปัดให้ดูที่แก้มนะคะของ พาเลท Candy Palette นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปอีกโทนหนึ่งกันบ้างนะคะ ก็คือ พาเลท Coral Palette นะคะ เป็นแนวสีส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะเราก็จะมาสรุปกันนะคะสำหรับพาเลทสองพาเลทนี้นะคะที่เราได้นำมารีวิวในวันนี้เนาะก็คือพาเลทของ four U two Candy Palette แล้วก็ Coral Palette นะคะว่า ความรู้สึกที่ใช้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ก็เหมือนเดิมนะคะไม่ผิดคาดเลยว่า four U two เนี่ยเขาทำ เครื่องสำอางออกมาได้ค่อนข้างที่จะคุณภาพที่ดีมาก pigment ของสีแต่ละสีไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์รุ่นที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นรุ่นนี้เนาะที่เขาออกมาเยอะมากแล้วก็ ปัดแก้ม ที่เป็นตลับรูปหัวใจเนาะหรือว่าจะเป็นตัว ปัดแก้มตัวใหม่ของเขาเนี่ยเขาก็ทำ pigment ออกมาได้ค่อนข้างดีมากเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยความที่ pigment ดีมากเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงในการใช้ไม่ว่าสีไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนถ้าเราจิ้ม แปรงของเราเนี่ยไปโดยตรงเลยโดยที่เราไม่เคาะออกหรือว่าไม่ tap สีออกนิดนึงนะคะแก้มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตูดลิงแล้วมันก็จะแดงมากเกินไปเพราะฉะนั้นก็แนะนำไม่ว่าจะใช้สีไหนก็แล้วแต่สีที่ดูอ่อนมากหรือว่าสีที่ดูเข้มก็แล้วแต่ให้ tap สีออกก่อนที่จะปัดลงแก้มนะคะแล้วก็สำหรับพาเลทของเขาทั้งสองพาเลทเนี่ยเขาจะมากับสีที่เรียกว่าสีฟอยล์ เนาะน่าจะน่าจะเรียกว่าสีฟอยล์ทั้งสองพาเลทมีสีฟอยล์ทั้งสองพาเลทเลยเนาะก็คือเป็นสีแรกในพาเลทของเขาเลยนะคะ มันก็จะเงาเงาเหลือบๆอันนี้ก็ยังคงต้องระวังในการปัดอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าข้อดีก็คือเหมือนเราอาจจะไม่ต้องลงไฮไลท์เพิ่มเพราะว่าสีฟอยล์เนี่ยมันก็จะมีความเป็น glitter เป็น shimmer ของมันอยู่แล้วแน่นอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ต้องลงไฮไลท์เพิ่มก็ได้แล้วก็ในส่วนของสีอื่นๆนะถ้าพูดถึงในพาเลทของ Candy Palette ก่อน Candy Palette เนี่ย จะมี สีฟอยล์สีหนึ่งที่บอก แล้วก็นอกนั้นนะคะ ยกเว้นสีนี้ สีนี้จะเป็นสี matte matte แบบไม่มี shimmer เลย นอกนั้นก็จะมี shimmer นิดๆหน่อยๆนะคะ ทั้งสี่สีที่เหลือ แต่อันนี้ก็จะเป็นสีฟอยล์อย่างที่บอก เนื้อมันก็จะนุ่มกว่าสีอื่นๆ แต่สีอื่นๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเนื้อไม่นุ่มนะ นุ่มเหมือนกัน แต่ความเป็นสีฟอยล์จากที่เราสังเกตอ่ะ มันก็จะเห็นเป็นรอยนิ้วมือเวลาเราจิ้มสวอตได้ง่ายกว่า ความนุ่มมันมีมากกว่านะคะ แล้วก็ในพาเลต Coral Palette นะ ก็จะมีสีฟอยล์อย่างที่บอกสีนี้ แล้วก็จะมีสีนี้นะคะที่มี shimmer นอกนั้นก็จะเป็นสี matte หมดเลย ทุกสีปัดออกมาแล้วชัดเจน แล้วก็อันนี้คือปัดแล้วก็ blend blend ด้วยนิ้วมือนะคะ จิ้มด้วยนิ้วแล้วก็ blend ด้วยนิ้ว มันก็จะฟุ้งๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเห็นอย่างนี้แล้วสีเข้มมากแล้ว เวลาปัดจริงกับแก้มก็ระมัดระวังด้วยนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยหน้าก็จะเป็นแดงเกินไปนะคะสำหรับปริมาณสำหรับปริมาณหนึ่งพาเลตเนี่ยมีทั้งหมดหกสีนะคะ ก็จะมาในปริมาณ ยี่สิบ กรัม แล้วก็แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นพลาสติก แล้วก็ข้างหน้าเป็นใสเห็นมองชัด เห็นชัดมองเห็นสีทุกสีในพาเลตนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีชื่อสีแต่ละสีบอกด้วยว่าสีนี้สีอะไรชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ครอบคลุมโทนไหมสำหรับว่าคุ้มนะ แล้วก็ครอบคลุมโทนด้วย อย่างพาเลตสองพาเลตเนี้ยนอกจากที่มันจะมาปัดแก้มได้เนี่ย มันสามารถเอามาทาตาได้ด้วยเหมือนกัน ก็คุ้มนะ เอามาทาตาก็ได้ ปัดแก้มก็ได้นะคะ ก็ในราคาโปรโมชั่นราคาเต็มน่าจะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า มั้ง แต่ว่าโปรโมชั่นก็จะเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพราะว่าเขาเพิ่งออกมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ ก็ลองไปเช็คดูนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ตามวสันต์ EVEANDBOY หรือว่าช็อปไหนที่มีเครื่องสำอางยี่ห้อ โฟร์ ยู ทู นะคะ ก็สามารถไปลองได้เหมือนกัน ส่วนรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวออยจะเขียนไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นรีวิวตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไรอีกนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ครั้งหน้าเนี่ยมีตัวเครื่องสำอางอะไรน่าสนใจ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการติดตามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ